สวัสดีค่ะ
พวกผมนะครับช่องปาวานสีมูใน featuring กับช่อง พีพี รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาช่องพวกผม
คุณข้าวเจ้ากันเลยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเป็นรายการที่แบบอุ้ยน่าสนใจตั้งแต่ได้ยินมาก็อุ้ยน่าสนใจมากเลยอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าเราสองคนนี่เป็นเกียรติของช่องมากเลยนะที่ได้มาออกรายการของคุณเนี่ยแล้ววันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์อะไรคะ
ตามหาคนไทย
โอ้ยออกดีกว่า
ตามหาคนไทยใครคือคนไทย
กลับได้ไหมกลับแล้ว
ครับใจเย็นใจเย็น
โอเคทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับพวกคุณเป็นใครกัน
สวัสดีครับผมโค้ชแน่นอน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออาร์
เอา คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นคนอาขาชื่อว่า
ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่า วัสวัสวัส
สวัสดีครับ ผมโคทา ผมชื่อเอ๋อ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอ๋อ
เออ
เออ เออ
เออ
เออ
เออที่แปลว่าโลกเหรอคะ
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อแฟงต้านะครับ
เป็นคนจากไหนคะเนี่ย
คนที่ไหนครับ
คนแถวแม่สวยเขา แถวจินดองอ่ะ
คนต่อไปครับคนต่อไปครับคนต่อไป
ชื่ออาครับ
ชื่ออา
อ้าว
คำถามแรกครับพวกคุณอยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ
ผมอยู่มาประมาณ เจ็ดจานี่จริงจริง ประมาณ9 ปีครับ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นอันนี้9 ปีของพี่เหรอ
ใช่ครับ
เรียงกันเลยครับเรียงกันเลยครับ
ปอลิจีจอ หมูหมีหยาหยา อ๋อ6 ปี6 ปี
อันนี้เลขของภาษาจาก
อาขา
อะไรครับต่อเลยครับคุณต่อเลยครับคุณต่อเลย
โอ้ยยังไม่ทันได้พูดเลย อย่าหัวเราะอะไรกัน
เรื่อยๆให้
อ่ะเอ๊ะอ่ะโอเอ๊ะ
1 ปี ผมจำความเลยนะก็น่าจะ4 8 ปีนะ
18 ปี
ลงวิชาของกัน
มาเป็นนี้อยู่ไทยนานแล้วเนี่ย
แหม
อีกคนแล้วครับอีกคนเลยครับ
ผมจะอยู่ไทยมาประมาณ1 2 3 4
ขอชอบน้ำข้อนิ้วใช่ไหม
3 2 2 3อยู่มา2 ปีแล้ว
พี่ชาย
เมื่อกี้นับเดือนเหรอคะ ร้องเพลงชาติให้ฟังได้ไหม
โอ้โห ไม่ใช่แล้วไงครับ
โอ้โหเริ่มไม่เป็นเพชรชา
ต้องบอกก่อน
เริ่มจากคุณอะไรนะครับ
ต้องยูโตก่อน
ใช่
ประเทศไทย我的女儿ชาติเป็นภาษา
หา
มาเข้ามาแนวนะ R&B
โอเคโอเค
ชอยชา
ต่อไปครับคุณ
พระเทสถาลวงเงินยาสาสถา เป็นภาษาเราไทย
คนไทย
โอเคพอแล้วพอแล้วคนต่อไปครับคุณ
เจ้า
แฟงตา
อ๋อคุณแฟนต้า เชิญครับ
วอร์มเสียงปั๊บประเทศไทยอมขี้เมีย
พอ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 
คนไทยเลย
อันนี้คนไทย
เชิญครับ
ตอนแรกจึงยืนตรงยืดออก ตะเบ๊ะครับตะเบ๊ะตะเบ๊ะทุกคน ประเทศไทยรวมน้ำเพื่อศาสนา เป็นสถานะ คนไทยต้องไทย
คนไทยค่ะ
ชัดนะ
คนไหนคนไทย
คนไทย พอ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 
ไม่เลยเราจะเป็นคนไทยแค่สี่คน
คือ คุณก็ร้องชัดไทยได้สุดยอดมาก โอเคครับพวกผมได้ตัดสินใจแล้ว คนที่จะได้ออกคือ
คุณอ๋อค่ะ
เออเพื่อนละ
เพื่อนละ
ทำไมเพื่อนจะกล่าวชายแดนไม่บอกล่ะเดี๋ยวเรากลับกระบะไปส่งก็ได้ บ๊ายบายนะเพื่อน
บ๊ายบายเพื่อน
คุณรู้จักอาหารอะไรบ้างของประเทศไทยที่คุณแบบชิมทุกวัน
Signature
อะไรนะไอ้อะไร ลาบราดอร์ผัด
โอ้ลาบราดอร์ผัด
เพราะว่าเอาคนนั้นเลิกก่อน
โอ้ พระเพหมา
ไอ้นี่กินหมาอันนี้เขมรนะเขมร
เขมร
เขมรเขมร เราของกินเนี่ยคอกี้มัสมาเคยกินไหมคอกี้มัสมาต่อไปนี่คนนี้คนนี้
ขอเนี่ยตอนเย็นกินไส้ย่างหายเจ
หา
แกงโฮ
แกงหัวแกงหัว
แกงโฮ
แกงหัว
แต่ผมนะผมนี่ชอบไม่ค่อยกินมันไม่ได้รสชาติชอบเลีย
ฮะ
เลียเลยนะ
เรือละ
ผมชอบกินหมี
อ๋อ
เนี่ย
พูดชอช้างให้ฟังหน่อยครับ โอ้ ทำไมถาอะไรยากจังอ่ะ
ชอช้าง
เป็นคนไทยไง
เลิกก่อนเลยเลิกก่อนเลย
ชอสาง
หัวมันซาแล้ว
ผมไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วมันจะไปยากอะไรซอสางแค่เนี้ย
ตาเลยตาเลย
อ๋อ
ยาก
ซอซัง
โอ้อันนี้ใส่สำเนียงเขามีสำเนียง
รอช้าง
โอ้
เพื่อ
เขามีรอเรือควบกล้ำด้วยเนี่ย
ลองพูดอีกทีนึง
รอช้าง
เดี๋ยวจะให้เต้นท่าฮิตของเพลงไทย
มันพูดไม่ช้า ไม่เห็นพูดไม่ช้าดิ เกินกรรมการไงวะไม่เห็นพูดไม่ช้าเลย
อะไรอ่ะโอ้
เดี๋ยวกลับมา
โอเคครับเดี๋ยวจะให้เริ่มจากคุณ
เดี๋ยวก่อน
แฟนต้านะครับ
อัลฟาต้า
ชื่อพูดอยู่ข้างๆครับคุณแฟนต้าอยู่ตรงกลางเลยครับผม ทำอะไรกันครับ คนต่อไปครับคนต่อไปครับ
ป้าแอบเอา
ไม่รู้อาจจะเป็นฟองชั่นหรือเปล่าคะคุณ
เขาอาจจะเต้นแบบ
เขาบอกว่าเขมรชอยเยอะหลายเว้ย
ไอ้สัตว์รู้แย่นี่วะ
ครับคนต่อไปครับคนต่อไปครับ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
work เลย เฮ้ยคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปครับ กูเวียนใหญ่ เฮ้ย เจ็บขาพี่เจ็บขาไม่ใช่เหรอ
มันไปเลย
โอเคครับโอเคพอ โอเคแล้วก็ คุณคิดว่าคุณอยากเอาใครออก เมื่อกี้จากที่คุณดูมานะคุณ
มันไม่ได้ยินกูหรอก
โอเคครับพร้อม คุณพร้อมที่จะรับฟังผลตัดสินหรือยังครับมา คนที่จะ ถูกคัดออกคือคุณเติร์ดครับ
มา อุตส่าห์ชวนเป็น
คุยอย่าดึงผมไปด้วยสิ
เขาช่วงต่อไปนะครับตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันนะเอ้ยไม่ใช่
ทั้งสามท่าน
เหลือทั้งสามท่าน
ลายสักฮิตของคนไทย
อยากโชว์อยากให้แบบมีโชว์รอยสักหน่อยไหมคะ
เราพูดลายสักที่ คุณฮิตของคนไทย
โอ้ ผมรู้เลยลายไฟ
ของพอปลาเหลชอเขื่อ ปลาเหลชองเขื่อ
ปาหลิน
สาตอนนี้ยาว จะเป็นหัวบวบบวบ
ลีกีโก้
ลิงกินกล้วย
ใช่ครับลีกีโก้
ร้องเพลงฮิตในไทยให้ฟังได้ไหมคะ
เริ่มจากคุณเตยเต่าคุณกัน
เรื่องเลยไหมครับ
อ๋อเริ่มเลยครับ
อ๋อโอเคครับ อากูมากูปะกีกะกีกวงขะคือกวง
มันไม่ใช่เพทา
ไม่ใช่เท้า
เอาคนต่อไปเลยด้วยไหมคะ
ไม่ไหวแล้วกรรมการไม่ไหวแล้ว
กันเลย
I want pistol for sweet Subida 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 I know money mommy
ผมว่าเพลงเนี่ยทุกคนนี่ต้องเต้นแน่นอน
ครับ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
โอเคครับ เวลาโหวตกันอีกรอบนะครับ ซึ่งสามคนนี้เป็นสิ่งที่กรรมการ
คิดหนัก
คิดหนักมาก
คิดหนักคนที่จะถูกคัดออกในรอบนี้ คุณที่มาจากดอยต่ำ
โอ้ไม่นะ
ชื่ออะไร
ชื่อวอช
วอช
อยากให้ทุกคนโชว์กระบวนท่าโชว์อะไรให้
รำไทย
รำมวยไทย
เรามวยไทยโชว์เลยครับ
วัวก่อนเลย
พร้อมกันเลยค่ะ พร้อมกันเลย
เหรอ
ลามัว
ลำมวยเหรอ
ผมเคยเรียนมาอยู่
อ๋อผมก็เคยเรียนมากับกัง
อ้าวพร้อม
มันไม่เหมือนที่
ใครไหมเนี่ยคุณรู้จักใครไหมเนี่ย
ไม่เคยดู
พี่ โอเคพอก่อนที่มันจะเลยไปก่อนผลการตัดสินนะครับของ คุณอ้าวและคุณเบนต้า
จับมือได้ไหมคะ
จับมือได้ไหมครับ เป็นมติเอกฉันท์สองมือครับสองมือ คนที่พวกผมเลือกคือ คุณ
อ้าว
ครับ
คอมเมน
คุณเฉลยนะครับว่าคุณเป็นคนไทยจริงใช่ไหมครับ
ไม่
แต่ว่าเขา
แต่มันออกลายมากเลยนะทำไมอ่ะ
ผมแค่มีเมียเป็นโคชา
สรุปคุณเป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นโค บาซี
บราซิล
งูจะงูจะไม่ไม่อะ
ขอบคุณมากนะครับที่มารายการ ใครคือคนไทย
คนไทย
ขอบคุณมากครับ
เสียเสีย
ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ ใครคือคนไทย เนี่ยก็ขอบคุณที่เข้ามาอีกรอบนะครับ ก็อย่าลืมนะคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะช่องเรา
อ๋อลืมครับ อย่าลืมไปติดตามช่องนี้นะครับ มีสาระและคอนเทนต์ที่ดีมาก ก็ขอตัวจบกันไปก่อน
ไม่มีน้องปั่นนะคะ
สวัสดีครับ